สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้อยู่กับช่างชัยอีกแล้วนะครับ วันนี้มางานทำเคาน์เตอร์คอนโดนะครับ มีอยู่หกชั้นนะครับแต่ว่าเราทำทีละ ชั้นนะครับ ว่าเราต้องรอเฟอร์นิเจอร์เขานะครับ วันนี้ก็จะได้ทำหนึ่งชั้นแต่ว่า ตัดเกียร์ก่อนนะครับ นี่จะเป็นกองหินทั้งหมดหกชั้นเลยนะครับ แต่เราได้ทำไปแล้วชั้นสองชั้นสามนะครับ วันนี้จะมาชั้นสี่ ตากแดดเลยฮะโล่งๆครับผมร้อนร้อนร้อนๆเราก็สู้นะครับตอนนี้ก็ตัดเกียร์ เกียร์บัวนะครับลบเหลี่ยม วันนี้จะลบเหลี่ยมไว้สักสองชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งมีอยู่สิบสามตัวนะครับ แผ่นยาวที่สุดก็สองเมตรห้าสิบ สองเมตรหกสิบนะครับ ตัวเล็กก็จะอยู่ประมาณเมตร หกสิบห้าถึงเมตรเจ็ดสิบเซน สองชั้นก็ ยี่สิบหกแผ่น ต้องขึ้นคอนโดครับ งานหนักอีกแล้วครับท่าน งานหนักครับวันนี้รอดตายครับผม วันนี้มีเคนครับ วันนี้ขึ้นชั้นสี่ครับ